สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ นึกถึงที่ดินบ้านสวนสวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเรา TP คนรักดีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านพักตักอากาศ พร้อมกับสวนผลไม้ผสมนะครับ และก็ยังมาพร้อมทะเลหมอก สีขาวไอเย็นๆลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติกับบรรยากาศที่ดีอากาศดีเย็นสบายเลยนะครับ ส่วนทะเลหมอกที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตก หลังจากฝนตกหยุดใหม่ๆ ก็จะมีไอหมอกลอยขึ้นมา ให้เราเห็นเป็นประจำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนภายในสวนก็จะมีมะยงชิดประมาณ 40 ต้น และทุเรียนอีก 5 ต้นเป็นพันหมอนทองล้วนนะครับ บ้านสวนหลังนี้สร้างบนเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวานะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้นขนาดใหญ่ กึ่งไม้กึ่งปูน มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่และ 1 ห้องครัวนะครับ เป็นบ้านสวยพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ บ้านเลขที่ 33 หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 46 เมตรนะครับ ราคาขาย 12 ล้านบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนน 4 เลนเส้นหลัก หมายเลข 3049 เข้ามาประมาณ 800 เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหน้าของบ้านของสวนนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ร้านอาหารร้านสะดวกซื้ออีกหลายแห่งนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกสาริกานางรองอุทยานวังตะไคร้ด้วยนะครับ และอยู่ไม่ไกลเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณ 6 กิโลเมตร ยืนอยู่ระเบียงหน้าบ้านก็จะมองเห็นสันเขื่อน เห็นสปินเวย์ของเขื่อนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านสวนหลังนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่อยากจะฝากขายนะครับ ติดต่อทางทีมงานของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราพร้อมที่จะไปรีวิว และลงขายให้ท่านเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ